แม่ความหักมันควรสิมีสองคนต่ออันเออเกี่ยวเรื่องความรักแม่เรื่องนี้
ใคร
ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะหลายคนจับจ้องคู่นี้เลย อ้ำอธิชาติ
เออ
เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
ว้าว
เอวศิน
อุ๊ย
นัทมีเรียอะไรยังไงล่ะเนี่ยสรุปเรื่องนี้คือยังไงแต่ได้ข่าวว่าเขาออกมาเฉลยกันหมดแล้วนะ
ฮะ ใช่จบหมดแล้วจ้ะ
อืม อ่า
มาต่อเรื่องนี้ดีกว่าคนที่เฉลยอ่ะรู้เพียงแค่คนเดียวคือ
คือ
ยายเจเค
อีกแล้วเหรอ
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนมีสายสะพายมีมงมีตำแหน่งแต่ทำพฤติกรรมต่ำทราม
จ้ะ เออ อะไร ใช้อย่างนั้นเลยเหรอ
ต่ำทรามดีกว่า
สิบแปดมงหรือเปล่าไม่ใช่มงกฎ
ไม่ใช่ต่ำทรามอย่างเดียว
ยังไง
ชอบ ดี เอ็ม ไปหาผู้ชายเธอ
โอ้ยอีเจต้องเล่าแล้วนะยังไงแต่เรื่องนี้ขอตกกลับมาหน่อยผู้ชายของฉันเองอ๋อ
ยังไงจ๊ะ ใคร
กองทัพพีคจ้าเอาบางทีเราก็มีความโครงความเครียดเออความกดดันกดดันไปดูซิว่าผู้ชายของฉันเนี่ยเขาจัดการความเครียดความอัดอั้นตันใจยังไงบ้างเขามีเทคนิค
ใคร เออ หรองั้นก็เริ่มเลย
ใช่ เริ่มเลย เออ
เออ
มาคือเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ไงแม่เออเพราะว่าเป็นเรื่อง
ค่ะ เออ
Talk of the Town มากๆเลย
ยิ่งกว่า
หลังจากมีอักษรย่อมา
ใช่ใช่ใช่
โยงพระเอกดังยุค เก้าสิบเออตอนแรกก็เป็นเรื่องของคู่ของเขาก่อนอ่ะพูดชื่อไปเลยอ่ะคุณอ้ำกับคุณนัทมีเรียว่าแบบเอ้ยจับตามองว่าอ้าวทั้งคู่เนี่ย
เออ เออ อ่า เออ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  ค่ะ ยังไง
เขาจะย้าหย่ากันหรือเปล่าความรักเขายังคงมีกันอยู่หรือเปล่าเพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าฝ่ายชายเนี่ยเอ่อแอบจะถอดใจแล้วอืมขาเตียงหักเอออาจจะมีมือมือที่แบบสองมือไม่พอมือที่สามเข้ามาอ่า
เออเพราะว่าไง เออ ทำไมอ่ะ โอ๊ยเออเออเออ เออ อ่าชอบมากมีสามมือเออ
เอออะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบ
เออ
หลายคนจับตามองว่ายังไงแต่ทีนี้ล่าสุด
อ่า ยังไงคะ
ยายเพื่อนสนิทของคุณอ้ำยายเจมดดำ
เอามดดำมดจิตเออ
คุณเจมดดำเขาบอกว่าคือทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้หย่าร้างกันนะ
เออ เออ
อ่าแต่ไม่ได้บอกว่าสถานะคือยังไงเออแค่บ่อกว่ายังไม่ได้เลิกกัน
อา อ่า
เออ
สิ่งนี้แหละหลายคนนะคะสำหรับคู่ของคุณอ้ำกับคุณนัทเพราะว่าคุณนัทออกมาตัดพ้อบ่อยๆในอินสตาแกรมอย่างนี้ไง
อืม โอโอโอ
ทำให้คนเข้าใจผิดไงว่ายังไงหนอไงเธอ
อืม คือหลายคนก็ไปถามจำได้ไหมพี่พี่อ้ำออกมาให้สัมภาษณ์อะไรเหมือนกันเออก็ยังคงแบบอ่า
ค่ะ
มีสถานงสถานะกับคุณคุณนัทอยู่เออนั่นแหละอันนี้คือเคลียร์เรื่องนี้ไปพอเรื่องนี้เรื่องนี้จบปุ๊บทีนี้แหละก็มีอักษรย่อเข้ามาอีกว่าเฮ้ยนางเอกนางเอกซุปตานางเอกซุปตาเออสายมูสายมูสายมู
เออ อ่ะ ค่ะ อ่ะ สายมูนางเอกสายมู แอบไปกินกับเจ้าพ่อพญานาค
โอ้ย
แล้วก็หันไปซบอกพระเอกกล้ามโป
พระเอกก้ามปูอ้าวทีนี้พระเอกก้ามปูจะมีใครเพราะคำใบ้ก่อนหน้านั้นเกี่ยวกับเรื่องพระเอกก้ามปูยุคเก้าสิบก็คือคุณอ้ำอธิชาติ
เออ อ้ำเออ
เออมันก็เลยกลายว่าเป็นโยงไปพอเสร็จปุ๊บพอไปกินกับพระเอกเจ้าพ่อสายมูพญานาคปุ๊บก็คือคุณเอพศิน
อืม เออ
อืมก็โยงใยเพราะว่านางเอกสายมูคุณเจนนี่เทียน
เออ ใช่
เดี๋ยวนี้คือชีมาหันมาไหว้พระทำบุญแล้วก็คลิปต่างๆที่เราจะเห็นว่า พี่เจนนี่เนี่ยเขาจะแบบมีความรู้สึกเขาบอกว่าเขาเขามีความรู้สึกว่าเมื่อเขาไปไหว้เขาไปไหว้องค์พญานาคแล้วเนี่ยเหมือนจะมีความสัมผัสได้โน่นนี่นั่นก็เลยแบบโดนโยงว่าเป็นนางเอกสายมู
เอ อ พ่อปู่มา อืม เออ เออ
เออเอาจริงๆคือนางเอกหลายคนนะที่
ค่ะ
มีความเชื่อเรื่องพญานาค
จริง
อาจจะไม่ใช่ชีก็ได้เพราะชียังไม่ออกมาตอบ
เออตอนนั้นกันนี้ยังไม่ออกมาตอบ
อืม
แต่เรื่องราวก็คือว่าพอเกิดข่าวข่าวขึ้นมาเนี่ยนะคะทางเอพศินคนแรกเลย
เออ ถูก
ได้โพสต์ เฟซบุ๊กโป๊ะโป๊ะโป๊ะแจ้งความสัมพันธ์บอกว่าเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเออ
อ่า อ่า เออก็คือจริงๆก็คือมีการพูดคุยกันคือเจอคุณเจนนี่เนี่ยก็คือมาจากการไปการทำบงทำบุญเพราะว่า
ค่ะ เออ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้คือพี่เอเนี่ยเขาเคยออกมาพูดเกี่ยวเรื่องของอดีตชาติว่าเป็นเป็นยังไงโน่นนี่นั่นซึ่งทางคุณเจนคุณจอนอคุณเจนนี่เองเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วก็มี่การพูดคุยพูดคุยกันก็เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตร
อืมอืม ใช เออ อืมสายบงสายบุญอืม
อืม ใช่เอาจริงๆพอมีสายบุญหลายคนก็จับตามองว่าอ้าวเพราะทั้งทั้งคู่ก็เขาเรียกว่าสถานะหัวใจอ่าก็บ่ได้มีใคร
อ่ะอ่ะ ยังเออ เออ
ก็เลยถูกจับโยง มันประจวบเหมาะเช่นเดียวกันกับที่คุณอ้ำอธิชาติเนี่ยกลายเป็นว่าคุณอ้ำอธิชาติก็คือถูกจับมองเรื่องว่าโสดด้วยเหมือนกันเออ
อืม เออ แล้วทีนี้พอคุณเอเนี่ยได้โพสต์ไปใน Instagram ใน Facebook ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆยังไม่สะใจก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเออ
จ้า จ้า เออ เออ
เขาก็บอกว่า
ชัดเจน
ไม่ได้มาออกมาตามจีบอะไรเป็นแค่พี่ชาย
อืม
แล้วก็จริงๆเนี่ยรู้จักเจนนี่ในในฐานะเพื่อนทำงานอ่ะ
อืม
ไม่ได้เพราะไม่ได้สนิทกันเธอเออ
ใช่ คือ พี่แอนสัมภาษณ์บทหนึ่งว่าเขาก็อยากดูแลพี่เจนนี่ก็เหมือนกับน้องสาวเพื่อนเพื่อนกันในวงการคนหนึ่งแหละที่สายทำบุญเหมือนกัน
ค่ะ เออ เออ
เออเขาไม่ได้หวังเรื่องที่จะแบบอ่าต้องแบบแบบคบโน่นนี่โน
อะอะอะ no no no
เออเขามีความบริสุทธิ์ใจเรื่องนี้แต่ทีนี้แหละคนถามว่าอ้าวแล้วคุณอ้ำล่ะ
จ้า เอออ้ำอ้ำ
คุณอ้ำล่ะ จะยังไงเพราะล่าสุดปุ๊บหลายคนก็จะถามคุณอ้ำอ๋อสุดคุณอ้ำไม่อยู่จ้ะ
อืม อืม
คุณอ้ำบินได้ใบใบสั่งบินไปต่างประเทศจ้ะ
บินฉลาดเล่นลม
อินเดีย รู้ไหมใครใครสั่งไปต่างประเทศ
อ่ะ ใครปะใครสั่ง
มดดำ
อ๋อ ให้ไปทำบุญ
จะให้ไปทำให้ไปทำรายการคชาพาไปมูเออ
ไม่ ทำ อ๋อ เออ ก็นี่ไง แต่พี่อ้ำมันได้ออกมาบอกกับพี่แจ๊กกะลีน พี่แจ๊กกะลีนไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ
เออ เออ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์อะเนาะแล้วก็พี่อ้ำก็เลยพูดประมาณว่าแบบ
อืมใช่
เฮ้ย ในเรื่องของตรงเจนนี่ไม่มีอะไร รู้จักกันมานานแบบ โอ๊ย นานมาก
ก็เขาเล่นละครมาด้วยกันเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เอาจริงๆคือก่อนจะมีข่าวอ่ะหลายคนยังมองว่าอ่าเนี่ยที่มีความไปจิ้นกันโยงไปโยนมาจะโปรโมทรายการหรือเปล่าด้วยซ้ำเถอะ
เออ เออ เออไม่ คือ
เออ
คือจริงๆไม่มีอะไรก็คือเป็นเพื่อนกัน หยอกล้อหยอกเอิญ
คือ มดดำเนี่ยออกมาแบบฟันธงนะออกมาฟันธงเลยว่าเจนนี่กับอ้ำอ่ะไม่มีทางที่จะแบบซัมซัมตริงช้ำใจกันถ้าเกิดว่า
อืม เออ เออ
จะเกิดเรื่องนั้นจริงๆก็คือทั้งคู่ก็จะเปลี่ยวแหละ
เออ
คงจะเปลี่ยวจริงๆอะไรอย่างนี้
แรงมากอืม
ซึ่งคนวงในอย่างคุณมดดำเอง
ค่ะ
ก็เลยออกมาแบบยืนยันให้ทั้งสองคนนี้ส่วนเรื่องของอ่าทั้งคุณเอกับคุณเจนนี่เองอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอ่าก็ให้ทั้งคู่ออกมาบอกกันไปแต่ใดก็แล้วแต่คือคนนี้คุณอ้ำเนี่ยเขาอยู่ที่อินเดีย
อ่า
อ่า
อ่ะตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้บินไปอืม
แล้วก็แบบเออเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมอยู่สงบจิตสงบใจโยเออ
อืม เออ ก็ถือว่าเคลียร์จบไม่มีอะไรในกอไผ่กอใจกอใดเอ่ยเออ
ใช่ ส่วนเรื่องของคุณนัทมีเดียกับคุณอ้ำมันก็รอให้
ค่ะ
ฉันคู่พร้อมที่จะออกมาบอกแล้วกันเพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็มีการออกมาตอบแล้วเหลือแค่คุณนัทเออ
ก็ไม่ได้หย่าไงก็ยังไม่ได้หย่าแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันไง
ก็ใช่ไง อืม
ส่วนเรื่องของเจนนี่เนี่ยคนเดียวที่ยังไม่ได้พูดกับคุณเออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฝ่ายชายออกมาแจ้งหมดแล้วเออ
ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอรอเอาจริงๆคือพี่เจนนี่ก็ปล่อยไปเถอะ
เออตามภาษาเขาเนาะเออ
<laughs> เออใช่ไหมเออเราก็ทำบงทำบุญกันไปอ่ะจบเท่านี้พอ
เออเอออ่ะ จบมาต่อนะคะ อี เจ เค เอาอีกแล้วจ้าแรงมากแรงมากๆ
เมื่อกี้แม่เปิดมาบอกว่ามันเกี่ยวกับนางงามเหรอ
ฉันไม่ได้พูดฉันบอกว่า
เอาเธอบอกสายสะพายไง
ฉันบอกว่ามีสายสะพายมีมงมีตำแหน่งอ่ะบางคนน่ะเราไม่
อ๋อ ฉันก็นึกว่าเป็นนางงาม
ถ้าเกิดฉันได้มิสสื่อมวลชนฉันก็มีสายสะพายเหมือนกัน
อ๋อใครก็ได้ใครสายสะพายก็ได้เหรอ
ก็ได้
นางงามทุรงทุเรียนได้หมด
ได้หมดเออ
อ๋อโอเคโอเคถือว่าเป็นนางงาม
ไม่รู้ฉันไม่ได้พูดว่าเป็นนางงามเออ
เอออ่าอ่าอ่าแล้วไงต่อ
อ่ะต่อเรื่องเนี้ยอีเจเคอ่ะมันนั่งอยู่ในวงวงแบบดื่ม drink กับแบบเหล่าไฮโซใช่ปะ
ชอบไปดื่มไป drink แล้วชอบไปจุ๊บข่าวเขาอีเจ
เออก็นั่งอยู่ในวงชายแท้ใช่ปะเออวงชายแท้
เออ แล้วยังไง
วงชายแท้บอกเฮ้ยเพื่อนเนี่ยมันมีคนเนี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแม่งง่ายว่ะ
โอ้ยเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย เธอชายแท้แบบนี้
เออเออฟีลผู้ชายผู้ชาย
เออ บอกทำไงวะเพื่อนอ่ะเธอลอง
อืม
ดี เอ็ม ไปหาสิยังไงอ่ะเธอได้แน่ๆ
อ่า มั่นขนาดเลยเหรอ
เธอ แล้วทีนี้อีเจเคก็แบบอุ้ยตายแล้วมาดูถูกหยาดเหยียบเหยียนหยาบหยาดหยาบเกียรติเออ
อย่างนี้
เออเหล่าชะนีผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้เจเคไม่ไม่
เออ
love
เออ
เจเคบอกไหนดูหลักฐานหน่อยสิ
อ่าเอาหลักฐานมาดูเอาจริงๆจะหลอกดูผู้ชายแต่ว่าหลักฐานมีไหมอยากจะสืบแล้วมาเมากับเธอ
อ่ะ เออ ใช่เสร็จปุ๊บ
ฉันรู้
อีเจเคเปิดหลักฐานเห็นคาตาเธอ
อืม
เห็นสาวสวยคนเนี้ยที่มีตำแหน่งมีมงเนี่ย
อ้าวเนี่ยบอกไม่ไม่เนี่ยบอกไม่ใช่นางงาม
นอน ก็มีสาวสวยสาวงามโอ๊ย
อ๋อ อ๋อ
เออกำลังทำอะไรรู้ป่ะเปลือยกายส่งภาพเปลือยกาย
อะไร ไม่คือ
มาให้ชาย
เขาถ่ายโน้ตหรือเปล่า
เธอ สมมติผู้ชายไม่ใช่สมมติเราอีเจเคบอกว่าผู้ชายในวงอ่ะวงในวงเนี้ย
เออ เออ เออเออ
มีอยู่สิบเอ็ดคนใช่ป่ะ
เออ
ผู้ชายหกคนน่ะ
อืม
ได้
แต่รูปนี้
ได้คนเนี้ยไปแล้วหกคน
ได้หมายถึงว่าคือยังไง
มี กันไปแล้วหกคน
อีเจเคพูดอะไรเลยเหรอ
เออไม่เจเคเปิดรูปให้ฉันดูด้วยอ่ะพอแล้วเจเคไปไป
โอ้ย แรงมาก
แหมแหมแหมไฮโซปูนดาราฟีเล่าเหมือนเห็นเองเลยนะจ๊ะ มาจ้า วันนี้มากับเรื่องเสียวๆของสาวงาม ที่มีสายสะพาย มีมงมีตำแหน่งทำตัวไม่สมศักดิ์ศรี มาให้คุณค่าในตัวเอง เห็นแล้วสงสารสงสาร ไม่รู้ว่าทำไมทำไม ถึงคิดหาทำแบบนี้ ที่รู้ที่เห็นมาคือบังเอิญอีกละ ก็ฉันเนี่ยไปดื่มไป drink กับแก๊งชายไฮโซไฮซอนะเซ่ แล้วชายในกลุ่มก็เมาท์มอยกันว่า ได้สาวงามคนนี้แล้วนะสิจ๊ะพอฉันคอเผือกขอดูรูปสาวงามทำเอาตกใจ โอ้ยจะเป็นลมจ้า เรื่องของเรื่องคือมีชายในกลุ่มได้มีสัมพันธ์สวาทกับสาวงามคนนี้ แล้วก็เอามาเมาส์กันในกลุ่มว่าได้แล้ว งานเนี้ยทำเอาบรรดาชายในกลุ่มตาลุกวาวสิจ๊ะ ชายคนที่มีสัมพันธ์สวาทกับสาวงาม เลยแนะนำเพื่อนชายในกลุ่มว่า ลอง ดี เอ็ม ไปจีบสิ รับรองไม่เกินอาทิตย์ได้กินแน่นอน จากนั้นบรรดาชายในกลุ่มก็ทำตาม สุดท้ายได้กันยกกลุ่มจ้า โอ้ยฟังแล้วจะช็อก แถมบรรดาชายยังบอกอีกว่าเมื่อได้กินแล้ว สาวงามชอบชวนไปกินซ้ำ เพราะนางอ่ะเป็นโรคฮิสทีเรียจ้า ชอบส่งภาพเซลล์มาให้บรรดาชายใน ดี เอ็ม ไอ จี เอาเอาเอาพอละไปเดาหากันเองกันละกันจ้า แต่นั่งยันนอนยัน เรื่องนี้มีจ้อจี้ มีจกตา คันจริงร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
เป็นไรอ่ะแม่
เหนื่อยฉันท้อ
ไม่เป็นไรนะ
จะรออีกเมื่อไหร่
ไม่เป็นไรนะ รูปเราหลุดไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละแม่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ฉันค่ะ
เอาเอาไม่ใช่แม่เหรอ
ไม่ใช่
ก็แม่ก็ได้เป็นเป็นมิสเหมือนกันไง
มิดอะไร
มิจฉาชีพ
ไม่ได้เธอเพราะฉันให้เขาตลอดเลย
อ่านั่นไงอู้เราเป็นนักบุญเออ
<laughs>
มา มากลับมาที่คนนี้ดีกว่านี่
เออ ยังไง
มาที่แบบให้ชื่นอกชื่นใจกันบ้างเป็นที่แบบคุณชายท่านนี้อ่า
เออฉันเมื่อกี้ฉันถอ เออกองทัพพริกเหรอลูกจ๋าเหรอ
กองทัพพีคชายลูกจ๋าแต่ลูกจ๋าก็แบบทำงานหนักมันก็มีทงมีท้อป่ะ
เออ เออใช่
เอออย่างเหมือนกับเราเวลาเราแบบ จะเป็นอะไรปุ๊บเราทำงานเยอะไปหรือว่าเราเครียดเรื่องผู้ชายหรือเครียดเรื่องเงินเราก็แบบมีความท้อป่ะทำงานอย่างหนักแต่เงินไม่มีติดกระเป๋ามันก็ท้อป่ะ
<laughs> เออท้ออืม
เออส่วนหนุ่มพีคหนุ่มหนุ่มพีคหรือว่าหนุ่มกองทัพพีคนั้นเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยเขาท้อเรื่องอะไรแล้วเขาจะฮีลใจเรื่องแบบไหนนั้นเนี่ยเขาผ่านจุดนี้ยังไงก็ต้องถามเขาแหละเนาะ
ท้อ ค่ะ ลูกจ๋า
อืม
สวัสดีครับกองทัพพีคนะครับสวัสดีครับมีวันที่ท้ออยู่แล้วมีมีตลอดอยู่แล้ว
ตอนที่เราท้อแท้เราปล่อยให้มันท้อสุดๆไหมหรือเรา heal ตัวเองยังไงบ้าง
ส่วนมากจะให้เวลาตัวเองถ้ามันไม่ไหวจริงๆจะให้เวลาแค่ประมาณวันเดียวครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ลุกขึ้นมาใหม่ละเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเขาไม่ได้รอใครเนาะก็ในการฮิวตัวเองของพีคก็คือการทำงานเนี่ยแหละครับแล้วก็การสร้างผลงานแล้วก็ได้ทำเพลงได้ฟังเพลงแล้วก็ได้อ่านหนังสืออันเนี้ยมันเริ่มฮิวพีคละเหมือนกัน
คนที่คุยด้วยมากที่สุดณตอนนี้
ณตอนนี้เหรอครับ
ใช่แบบเวลามีเรื่องระบายเรื่องทั่วไป
คัฟฟี่แล้วกันครับผม คัฟฟี่น้องหมาครับ
อุ๊ย
เป็นน้องหมาที่เราเราเจอแล้วแบบเออ เราคุยกับเขาบ่อยด้วยช่วงนี้ครับแล้วก็มีอะไรที่แบบไม่สบายใจก็ชอบแบบถ่ายรูปเขาเล่นอะไรเงี้ยเราก็ดีขึ้นแล้วครับผม
moment ไหนที่มันมันทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันท้อมันแบบจุด ถึงจุดนั้นอะไรเงี้ย
เอ่อเป็น moment เอ่อที่ เรา ตามคอนเซปต์เลยแล้วกัน Escape อะฮะมันคือมาจากเรื่องเล่าจริงๆที่แบบว่ามันวน loop ทุกอย่างมันวน loop เนาะเจอมาหลายรอบหลายไม่รู้กี่รอบแล้วมันวน loop กลับเหมือนเดิมเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นเพราะอะไรให้ทุกคนไปติดตามกันแล้วกันเพราะว่าในในนั้นมันจะเป็น story ของชีวิตพีคแล้วก็ชีวิตคนหลายๆคนด้วยเหมือนกันครับ
เออเป็นไงล่ะข้อคิดที่ดีเดี๋ยวไปใช้บ้านกันลูกขอบใจมากที่แบบให้คำสอนสั่งคติประจำใจ
อ๋อ <laughs> สั่งสอนแม่
แบบว่าเป็นบทแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนได้เออ
เออ เออใช่ไหมก็เป็นแนวคิดของน้องเขาไปอ่ะคนไหนที่แบบคิดยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเธอมีงานต่อเหรอ
ค่ะอืม เออ ไม่รู้เหมือนกันมันมีใคร direct มาหรือเปล่าไม่รู้
อืมฉันเห็นแบบสั่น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 มากเนี่ยในมือถือฉันเนี่ยเออ
ในไอจีอ่ะ หรอเดี๋ยวเพื่อใครจะส่งอะไรมาในไอ
เอาอ่างเอาอ่างหรือเปล่าเอาอ่างเอาอ่างเอาอ่างหรือเปล่าไปก่อนเดี๋ยวฉันโดนฟ้องเธอไปเหอะไปเหอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ว้า ไปก่อน
Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางแพลตฟอร์มคมชัดลึกออนไลน์ครับ